สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า มาฟังดีเจโนราพาเพลินนะคะ ทำวิดีโอไว้ดูเอง แล้วก็ให้เพื่อนๆทักทายนะคะ กินหยังเตี้ย กินไปด้วยร้องไปด้วย กินแต่ knäckebröd กับ smör laktosfri แปลว่าหยังน้ออ้าย กับอาการเปลี่ยนไปหลายอย่างบ่เจ็บบ่หายแต่อ้ายเหินห่าง คือเป็นหลายต่างแท้น้อ ก็จักว่ายุ่งก็จักว่ายากอีหยังแน่ แต่คือกันคือเก่าเลยน้อ คิดหลายอยู่เด้ฮู้บ่ จักอ้ายเป็นอีหยัง บอกกันแน่เด้ถ้าสิเทน้องทิมอย่าเชือดนิ่มๆอย่าทิมให้เจ็บย้อนหลัง บอกกันแน่ติถ้าอ้ายสิหนีไกลทางอย่าสิลอยแล้วก็ห่าง เป็นผู้แพ้ เดเดอายโอ้ย <coughs> โอ้ย ไปไม่รอดเลย <coughs> ต้องไปดื่ม ต้องไปจิบน้ำอุ่นๆ น้ำมะนาวอุ่นๆนะคะ ไปไม่ไหว ไปไม่รอด <coughs> ขอบคุณที่รับฟังรับชมนะคะ